สวัสดีค่ะ <coughs> วันนี้จะมาพูดถึง คนราศีกุมนะ จะมาทำนาย ลักษณะ <coughs> นิสัยประจำตัว ของคนเกิดราศีกุมนะ หวังว่าคงชินกันแล้วเนาะ <laughs> เสียงแหบๆแห้งๆน่าจะชินกันแล้วเนาะ <coughs> ลักษณะ นิสัยประจำตัวของคนเกิดราศีกุมนะ คนเกิดราศีกุมก็คือคนที่เกิด ระหว่างวันที่ 13 กุมภาพันธ์ ถึง 12 มีนาคม นะ <coughs> ลักษณะประจำตัวของคนเกิดราศีกุมก็คือ เขาจะเป็นคนที่ มีความพยายามสูงนะ <coughs> ใจกล้า ชอบแสดงออกนะ แคล่วคล่องว่องไว ปราดเปรียวนะ <coughs> แต่ ค่อนข้างโฉงฉาง ไม่ค่อยอดทนนะ <coughs> และเขาก็ มีบุคลิกที่อ่อนโยนนะ ยิ้มแย้มแจ่มใส ร่าเริง ใจกว้างนะ แต่ไม่ค่อยมีความอดทนนะ ทางด้านสุขภาพ มีเกณฑ์ว่า จะ เจ็บป่วย หรือ ไม่สบาย เกี่ยวกับโรคลมพิษ โรคผื่นคัน โรคผิวหนัง อะไรอย่างเงี้ยนะ จะเป็นได้ง่าย จะเป็น โรคเกี่ยวกับ ลมพิษ โรคผิวหนังได้ง่ายๆนะ ส่วน เด็กที่เกิดในราศีกุมนะ เขา จะมีความคิดที่ฉาบฉวยนะ ค่อนข้างฉาบฉวย คิดเร็ว คิดไว นะ แต่ ขยันในหน้าที่การงานของตัวเองนะ ค่อนข้างเงียบขรึม รักพวกพ้อง นะ เรียนรู้ไว แต่ข้อเสียก็คือ ไว้ใจคนง่ายนะ เชื่อใจคนง่าย เขาจะ ไม่ค่อยชอบใช้ผู้อื่นนะไม่ค่อยง้อคน เด็กราศีกุม ส่วนมาก จะโตไวนะ โตไวกว่าอายุ นะ ค่อนข้างเจ้าอารมณ์นิดนึงนะ <laughs> ค่อนข้างดื้อค่อนข้างเจ้าอารมณ์และ ไม่ชอบอยู่นิ่งนะ มักจะลื่นไหลอยู่ไม่เป็นที่อะไรอย่างเงี้ย นะ เป็นเด็กที่กล้าเผชิญหน้า ไม่กลัวคนนะ <coughs> ทางด้านการเล่าเรียนเด็กราศีกุม มักจะไม่ค่อยสนใจ การเรียน อย่าง เคร่งครัดหรือเอาจริงเอาจังอะไรอย่างเงี้ย แต่ เขาจะชอบเรียนแบบ นอกตำรา ชอบเรียนแบบแผลงๆ <laughs> ฉะนั้น <coughs> เด็กราศีกุม จึงเหมาะที่จะเรียนเกี่ยวกับทางด้าน อิเล็กทรอนิกส์นะเทคนิคการไฟฟ้า นิเทศศาสตร์ <coughs> นะ วิชาการต่างประเทศหรือ การพาณิชย์เป็นต้นนะ สิ่งที่ต้องระวัง ในตัวเด็กราศีกุมนะถ้าใครมีลูกที่เกิดราศีกุม เขามักจะมีความคิดอ่าน ไม่ค่อยจะเหมือนเด็กทั่วไป นะ ชอบคิด แหวกแนวนะคิดนอกกรอบ ถ้าจะเลี้ยงดูเด็กราศีกุมเนี่ยต้องเข้าใจ เขานะ ต้องดูแลให้ถูกวิธีนะเขาจะ ชอบคิดอะไรแปลกๆนอกกรอบ คิด แหวกแนวนะมีไอเดียใหม่ๆอะไรอย่างเงี้ย ก็ มาสั้นๆ <laughs> สั้นๆแค่นี้ก่อนอันนี้เป็นแค่ การทำนายนิสัยใจคอนะ ขั้นพื้นฐาน ของคนเกิดราศีกุม สำหรับใครที่ ถ้าอยากจะดูดวงแบบละเอียด เจาะลึก อยากจะถามการส่วนตัว ก็ทักมาในข้อความเพจนี้แหละ <laughs> เพจอ.พัฒนลีรับดูดวงออนไลน์นะ <coughs> ทักมาถามรายละเอียดก่อนก็ได้ เดี๋ยวมันจะมีข้อความอัตโนมัติ <laughs> เด้งตอบกลับไปนะ โอเค เจอกันคลิปหน้านะจ๊ะ คลิปหน้าจะมาพูดถึง คนเกิดราศีมีน